วิดีโอนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการรีวิวรูบิก เอ็ม เอฟ สาม อาร์ เอส สาม เอ็ม นะครับ ก็คือรูบิก สามคูณสาม ของ เอ็ม เอฟ นั่นเองนะครับ ก็รุ่นนี้ถ้าเป็นรุ่นแม่เหล็กจะมี สอง สีก็คือสีดำแล้วก็สี stickerless นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง แล้วก็มีดียังไงนะครับ
ไทย รูบิค
มาเริ่มกันที่ราคานะครับผม รุ่นนี้ราคา สามร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ถือว่าถูกมาก เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของมันกันว่ามันดียังไงนะครับ แล้วก็ราคานี้คุ้มหรือเปล่านะครับ เมื่อแกะกล่องออกมานะครับ ข้างในกล่องก็จะมีฐานวาง ไขควง การ์ดโมยูนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแม่เหล็กสำรองนะครับ แต่ว่ากล่องนี้ผมเอาออกไปแล้ว น่าจะอยู่ในกล่องนี้นะครับ แม่เหล็กสำรองประมาณนี้นะครับ หก เม็ดนะครับ แม่เหล็กสำรอง หก เม็ดนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีโมยู Adjustment Tool ด้วยนะครับ หลายคนอาจไม่รู้จักว่ามันคืออะไร มัน มันเอาไว้ช่วยในการประกอบรูบิกครับ แต่เอาจริงๆมันไม่ได้แทบไม่ไม่ค่อยช่วยอะไรเลยนะครับ คนก็เลยไม่ค่อยใช้กันนะครับผม ต่อไปเรามาดูน้ำหนักของลูกกันดีกว่านะครับ เพื่อจะดูว่ามันเบาหรือหนักยังไงนะครับ สีดำหนัก เก้าสิบสอง กรัมนะครับ ส่วน stickerless ก็ เก้าสิบเอ็ด กรัมนะครับผม เบากว่านิดนึง เพราะว่าตัวนี้ใช้สติกเกอร์ ตัวนี้ไม่ได้ใช้สติกเกอร์นะครับ อย่างที่รู้กันก็คือ stickerless นั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูขนาดลูกกันบ้างนะครับ ขนาดลูกก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ทั้งสองลูกเลยนะครับผม ก็ถือว่าไม่ได้เล็กมาก แล้วก็ไม่ได้ใหญ่นะครับผม ถือว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างพอดีมือนะครับ ต่อไปเฉดสีนะครับ มาดู stickerless ก่อนนะครับผม ส้มแดงครับผม น้ำเงินเขียว ขาวเหลือง ส่วนสีดำก็เพื่อนๆก็ลองเทียบกันดูแล้วกันนะครับ ส้มแดงครับผม เขียวน้ำเงิน แล้วก็ขาวเหลือง ผมรู้สึกว่าสีดำมันจะสีสดกว่านะครับผม เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดูว่าชอบแบบไหนนะครับ ในส่วนของเฉดสีนะครับ ต่อไป corner cutting ครับผม มาดูของ stickerless กันก่อนนะครับ cutting ปกตินะครับ คือมันเลยครึ่งอ่ะ ปกติที่ผมบอกสุดก็คือไอ้มุมตรงนี้เนี่ย มันอยู่ตรงกลางของชิ้นแกนใช่ไหมครับ แต่ว่าตัว เอ็ม เอฟ สาม อาร์ เอส สาม เอ็ม เนี่ยผมลองมาแล้ว คือมันเลยไปทางขวานิดนึงอ่ะ ก็ยัง cut ได้อยู่ ถือว่า cut เยอะมากนะครับผม ในส่วนของสีดำนะครับ เนี่ย เลยไปทางขวาแล้วนิดนึง ก็ยัง cut ได้อยู่ เนี่ยมันประมาณเนี้ย คือปกติมันอยู่ตรงกลางใช่ไหม มันเลยไปทางขวาถึงขนาดเนี้ย ก็ยัง cut ได้อยู่ ในส่วนของ reverse ครับ reverse ก็ประมาณนี้ครับ ก็คือเลยครึ่งไปครึ่งหนึ่งอะครับ นะ เนี่ยประมาณนี้ ก็ cut ได้ reverse ส่วนสีดำก็เช่นเดียวกัน ประมาณนี้ นั่นก็คือในส่วนของ corner cutting ทั้ง cutting ปกติแล้วก็ reverse นะครับ ถือว่าเยอะมากครับผม สุดยอดมากเลย ลืมทดสอบแรงแม่เหล็กนะครับ ลูกแม่เหล็กเราต้องทดสอบแรงแม่เหล็กด้วยนะครับ ทดสอบก็คือใช้ระบบ manual เอาครับ ความรู้สึกตัวเองนะครับ ผมรู้สึกแรงแม่เหล็กชัดเจนแต่ไม่แรงนะเรารู้สึกได้ว่ามีแรงแม่เหล็กข้อดีของการรู้สึกว่ามีแรงแม่เหล็กก็คือมันเป็นจุดประสงค์ของรูบิกแม่เหล็กอยู่แล้วก็คือทำให้เรารู้ว่าเราบิดไปเนี่ยมันเข้าล็อกของมันแล้วนะประมาณนั้นแต่มันไม่ได้แรงเกินข้อเสียของรูบิกที่แม่เหล็กแรงเกินก็คือออกแรงมากขึ้นนะครับแต่อันนี้ไม่ได้แรงเกินครับผมรู้สึกแรงแม่เหล็กชัดเจนแต่ว่าไม่ได้แรงนะครับประมาณนี้ต่อไปเรามาดูคุณภาพการบิดคร่าวๆดีกว่านะครับเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับผมจะทำทีละสีแล้วกันในส่วนของ stickerless เพื่อนๆลองดูนะครับผมความลื่นของมัน การติดขัดเนี่ยแทบไม่มีเพราะว่าอย่างที่รู้กันก็คือ cutting ดีมากทั้งในส่วนของปกติแล้วก็ reverse นะครับ งั้นเรามาลองเล่นกันดูดีกว่านะครับถ้าผมเล่นช้าเนี่ยไม่ได้เพราะลูกนะเพราะมีกล้องบังอยู่ข้างหน้านะครับขออ้างหน่อยแล้วกันอ่ะโอเคมาเริ่มกันแล้วกัน ก็มันก็จะเล่นไม่ค่อยถนัดเพราะว่า กล้องอยู่ข้างหน้านะครับ แต่ก็พยายามเล่นให้มัน ดูโปรที่สุดแล้วกันนะครับ พี โอ แอล เรียบร้อยเห็นไหมครับ การติดขัดแทบไม่มีครับผมมาดูในส่วนของสีดำกันบ้าง ถามว่าแตกต่างกันไหมสองลูกนี้นิดหน่อยครับผม ผมจะรู้สึกเหมือนกับว่าสี stickerless เนี่ยจะดูติดขัดน้อยกว่าแต่ว่าสีดำไม่ได้มีติดขัดนะแต่ความรู้สึกของเราอ่ะมันรู้สึกเหมือนกับว่า stickerless เนี่ยมันมันลื่นกว่ามันนุ่มกว่านะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะมากตรงนี้ให้เพื่อนๆตัดสินใจที่สีที่ชอบดีกว่านะครับโอเคมาดูของสีดำกันบ้างผมดูซิว่าผมจะเล่นสีอะไรนะครับ โอเค เอาผมใส่ผิดเพื่อนๆไม่เป็นไร แก้ได้ โอ แอล ครับ เห็นไหมครับการติดขัดนี่แทบไม่มีทั้งสองลูกเลยนะครับแต่ความรู้สึกส่วนตัวของผมนั้นผมชอบ stickerless กว่านะครับรู้สึกเหมือนมันว่ามันคล่องกว่าแล้วก็ช่วงหลังผมเล่น stickerless ด้วยสีดำผมก็เลยอาจจะ drop drop กว่า stickerless นิดนึงนะครับตรงนี้ให้เพื่อนๆตัดสินใจจากสีที่ชอบเลยแล้วกันไม่ต้องดูว่าอันไหนนุ่มกว่าอะไรแล้วดูว่าเพื่อนๆชอบดำหรือ stickerless แล้วก็เลือกอันนั้นเลยเพราะว่ามันต่างกันนิดเดียวครับผมไม่ได้เห็นอะไรชัดขนาดนั้นนะครับต่อไปมาดูข้างในกันบ้างนะครับผมมาดูในส่วนของการปรับแกนก็เป็นสกรูปกตินะครับในการปรับแกนก็ใช้ไขควงปรับได้เลยนะครับซึ่งผมจะไม่ปรับอันนี้คือเดิมๆเลยนะผมไม่ได้ปรับอะไรเลยมาจากโรงงานคือดีมากเลยนะครับนี่ก็คือในส่วนของสกรูต่อไปครับผมเรามาดูชิ้นส่วนของมันกันบ้างสำหรับคนที่ดูลึกนะครับผมจะให้ดูประมาณนี้นะครับ นี่คือชิ้นส่วนของมันนะครับเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดูว่าเป็นยังไงนะครับผมจะไม่อธิบายจะให้เพื่อนๆดูเท่านั้นเองว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ อ่าน่าจะเห็นภาพกันแล้ว ในส่วนของ corner นะครับจะมีสกรูด้วยนะครับ ถ้าจะแกะก็คือต้องถอดสกรูออกมานะครับ ประมาณนี้อ่ะสีดำดูด้วยแล้วกัน จะได้เห็นได้ทุกซอกทุกมุมนะครับ ในส่วนของแกนก็เช่นเดียวกันปรับ ส่วน corner กับ edge เนี่ย เรามาดูกันว่ามันแตกต่างอะไรไหม ไม่แตกต่างครับก็เหมือนกับ สติกเกอร์เลสนั่นแหละนะครับ อันนี้คือถ้ามือใหม่ก็คงไม่สนใจเท่าไหร่ พวกที่แบบดูลึกหน่อยอาจจะสนใจนะครับ ผมก็เลยทำให้ครบเลยแล้วกัน ลองดูนะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสั่งซื้อครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ shop dot thairubik dot com นะครับ ในราคา สามร้อยสี่สิบ บาท เป็นรูบิกแม่เหล็ก แต่ถ้ารูบิกที่ไม่ใช่แม่เหล็กเนี่ย เอ็ม เอฟ สาม อาร์ เอส สาม เฉยๆเนี่ย สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ดังนั้นผมว่าเพื่อนๆซื้อแม่เหล็กเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าดีกว่ามาก ดีกว่าซื้อรุ่นธรรมดาไปติดแม่เหล็กเองด้วยซ้ำอันนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะ ถ้าใครคิดจะซื้อของธรรมดาไปติดแม่เหล็ก เพราะว่าตัวนี้โรงงานทำมาดีมาก เหมือนโรงงานจงใจจะให้ อาร์ เอส สาม เอ็ม ดีกว่า อาร์ เอส สาม ปกติอ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ